ผัวกับเมียสามกับงานศพที่รวยที่สุดในหมู่บ้าน เสียงฆ้องดังขึ้นสามครั้งกลางลานวัด คนทั้งหมู่บ้านเบียดเสียดกันเข้ามา ซากศพของไอ้เสือเมืองเจ้าของโรงสีใหญ่ที่สุดในอำเภอถูกวางไว้กลางศาลา เมียหลวงยืนข้างซ้ายเมียน้อยยืนข้างขวา เมียเก็บที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเมียยืนหลบมุมอยู่ด้านหลัง ผัวกูต้องมีงานศพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมียหลวงประกาศก้อง ผัวกูต้องมีเมรุเผาทองคำ เมียน้อยแค่นเสียง เมียเก็บเงียบแต่สายตากวาดมองรอบๆอย่างคาดไม่ถึง ชาวบ้านเริ่มซุบซิบ ใครกันแน่ที่เป็นเมียตัวจริง ใครกันแน่ที่ได้มรดก และใครกันแน่ที่กำลังหลอกลวง พระเฒ่าเดินเข้ามา ถ้าจะเผาเสือเมืองก็ต้องทำตามคำสั่งเสียของมัน ทุกคนเงียบกริบ ในพินัยกรรมมีเพียงสามบรรทัด ศพกูต้องมีค่ามากกว่าตอนกูมีชีวิต เมียคนไหนจัดงานศพได้แพงที่สุดคนนั้นได้ทุกอย่าง ถ้าพวกมึงชักช้าของทั้งหมดจะตกเป็นของวัด เมียหลวงหน้าเสีย เมียน้อยยิ้มเยาะ เมียเก็บหัวเราะเบาๆ มึงมีอะไรไปสู้กู เมียน้อยแค่นเสียง เมียหลวงหันไปสั่งลูกน้อง ขายที่นาขายควายขายทุกอย่างกูต้องชนะ เมียน้อยหันไปกระซิบกับเสี่ยโรงไม้ถ้าพี่ช่วยหนูหนูจะเป็นเมียพี่ แต่เมียเก็บยังไม่ขยับ เธอมองนาฬิกา งานศพต้องจัดให้เสร็จภายในเจ็ดวัน หากเลยกำหนดทุกอย่างจะหายไปหมด ทุกคนเริ่มแข่งกันเผาเงินเผาทองเผาของมีค่า แต่ไม่มีใครรู้ว่าเมียเก็บกำลังซ่อนอะไรไว้ในมือ คืนที่สองของงานศพไฟจากเครื่องประดับทองคำที่ถูกหลอมขึ้นเผาศพไอ้เสือเมืองส่องแสงวูบวาบ เมียหลวงนั่งกลางลานวัดออกคำสั่งเสียงดัง กูสั่งให้คนไปซื้อโลงไม้มะค่าแท้จากเมืองหลวง เมียน้อยไม่ยอมแพ้หันไปหาพ่อค้าในตลาด กูเอาหมูหันสามสิบตัวเอาห่านพะโล้อีกห้าสิบเอาทุเรียนหมอนทองทุกลูกในอำเภอมาให้หมด เงินถูกโปรยออกมาราวกับใบไม้ร่วง ชาวบ้านมองกันตาค้าง ไม่มีใครเคยเห็นงานศพที่หรูหราแบบนี้มาก่อน แต่มีเพียงคนเดียวที่ไม่ได้ขยับมือ เมียเก็บยังคงยืนเงียบมองดูทุกอย่างจากมุมมืด คืนที่สามคนทั้งหมู่บ้านเริ่มสงสัย ทำไมเมียเก็บยังไม่ทำอะไรเลย หรือเธอไม่มีเงินสู้ แต่แล้วตอนเช้าพ่อใหญ่แสนเศรษฐีอีกหมู่บ้านเดินเข้ามา เขาเดินตรงไปหาเมียเก็บแล้วพูดเบาๆ ของที่มึงสั่งมาถึงแล้ว เมียเก็บพยักหน้าก่อนหันไปทางเมียหลวงกับเมียน้อย พวกมึงจะเผาทองเผาเงินเผาของกินแต่กู กูจะเผาหนี้ เธอหยิบกระดาษปึกใหญ่ขึ้นมาโปรยกลางลานวัด ชาวบ้านกรูกันเข้ามาดู เอกสารทุกใบเป็นใบสัญญาหนี้สิน มีชื่อของเมียหลวงและเมียน้อยติดอยู่ด้วย คนทั้งหมู่บ้านแตกตื่น พวกมันไปเอาเงินจากไหนมาจัดงานศพหรูหราแบบนี้ หรือว่าที่เผาไปทั้งหมดมันไม่ได้ใช้เงินตัวเอง เมียหลวงหน้าเสียเมียน้อยเหงื่อแตก แต่ยังไม่ทันที่ใครจะพูดอะไรเมียเก็บยกนาฬิกาขึ้นดู เหลือเวลาอีกเพียงสี่วัน เธอยิ้มบางๆ เกมนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เมียหลวงกำกระดาษสัญญานี่แน่นมือสั่น เมียน้อยยิ่งกว่าโดนตบกลางลานวัด ชาวบ้านเริ่มซุบซิบ นี่มันหมายความว่ายังไง เงินที่เอามาเผามันเป็นเงินกู้หรือหนี้ พระเฒ่าลูบเครา ถอนหายใจ งานศพนี้ดูท่าจะไม่ได้เผาแค่ศพเสือเมือง เมียเก็บยืดตัวตรงเงยหน้ามองพระจันทร์ เธอไม่กลัวเพราะเธอมีของที่สำคัญที่สุดอยู่ในมือ เมียหลวงหันไปกระซิบกับลูกน้อง ถ้ามันจะเล่นสกปรกกูก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน คืนนั้นเองลูกน้องเมียหลวงแอบบุกเข้าไปในบ้านเมียเก็บ ค้นทุกซอกทุกมุม แต่ไม่เจออะไรเลย ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีสมุดบัญชี มีเพียงห่อผ้าขนาดเล็กวางอยู่กลางโต๊ะ มันคืออะไร ลูกน้องรีบเปิดออก แต่ทันใดนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง แต่ของของกู มึงตาย เมียเก็บยืนอยู่ตรงนั้น สายตาเย็นชารอยยิ้มมุมปากทำให้คนพวกนั้นขนลุก ลูกน้องถอยหลังแทบไม่ทันวิ่งหนีออกจากบ้านไม่เหลียวหลัง รุ่งเช้าเมียหลวงกับเมียน้อยยืนข้างศาลาวัด พวกนางยังไม่ยอมแพ้ มึงจะเล่นยังไงก็แล้วแต่นะอีเมียเก็บแต่ของกูที่ลงทุนไปมันต้องได้คืน เมียเก็บโหราเบาๆก่อนยกนาฬิกาขึ้นดู เวลาของพวกมันกำลังจะหมดลงแล้ว เธอหยิบพินัยกรรมของไอ้เสือเมืองขึ้นมา พลิกไปที่หน้าสุดท้าย แล้วอ่านออกมาให้ทุกคนได้ยิน และถ้าหากเมียข้าคนไหนใช้เงินในงานศพมากกว่าที่ข้าหาได้ตอนยังมีชีวิต คนผู้นั้นจะไม่ได้อะไรเลย เงียบกริบ เมียหลวงกับเมียน้อยหน้าถอดสี เงินทั้งหมดที่พวกมันใช้ไปไม่ใช่เงินของไอ้เสือเมือง มันคือหนี้ และนั่นหมายความว่า พวกนางจะไม่ได้อะไรเลย ชาวบ้านเริ่มโห่ร้อง เมียเก็บชนะแล้ว สมบัติทั้งหมดเป็นของมัน แต่เมียเก็บยังไม่พูดอะไร เธอรู้ดีว่ามันยังไม่จบ เพราะในห่อผ้าที่เธอซ่อนไว้เมื่อคืน มันคือของบางอย่างที่สำคัญที่สุด และเมื่อถึงเวลาทุกคนจะได้รู้ แต่ว่า เวลาของเธอก็เหลือน้อยลงทุกทีเหมือนกัน เหลือเวลาอีกสามวัน ชาวบ้านเริ่มล้อมศาลาวัด ทุกคนอยากรู้ว่าเมียเก็บจะทำอะไรต่อ เมียหลวงกับเมียน้อยยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ พวกนางยืนประจันหน้ากับเมียเก็บ กูไม่เชื่อเมียน้อยแค่นเสียง ไอ้เสือเมืองมันจะทำพินัยกรรมแบบนี้ไปทำไม เมียหลวงกัดฟันแน่น พวกกูลงทุนไปเป็นแสนเป็นล้าน กูจะไม่กลับบ้านตัวเปล่าแน่ เมียเก็บยังคงนิ่ง เธอเดินเข้าไปที่โต๊ะไม้กลางศาลา วางห่อผ้าลงอย่างแผ่วเบา พวกมึงบอกว่าพินัยกรรมไม่จริง เธอพูดเสียงเย็น งั้นมาดูของจริงกัน เธอแกะห่อผ้าออกช้าๆ เผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน สมุดบัญชีของไอ้เสือเมือง เสียงเอื้อเองดังขึ้นทันที ชาวบ้านกรูกันเข้ามาดู ตัวเลขในบัญชีบอกทุกอย่าง ไอ้เสือเมืองไม่ได้รวยอย่างที่ใครคิด เงินในบัญชีเหลือไม่ถึงหมื่น โกหกเมียหลวงตะโกน มันเป็นเจ้าของโรงสีมันต้องมีเป็นล้าน เมียเก็บยกมือขึ้น ใช่มันเคยมีแต่พวกมึงรู้ไหมว่าเงินมันหายไปไหน เธอเปิดหน้าสุดท้ายของสมุดบัญชี ชี้ไปที่รายการถอนเงินก้อนใหญ่ เงินทั้งหมดถูกถอนออกในวันเดียว ก่อนที่ไอ้เสือเมืองจะตายแค่หนึ่งอาทิตย์ ชาวบ้านพากันหันมามองหน้าเมียหลวงกับเมียน้อย เมียหลวงเหงื่อแตก เมียน้อยหน้าซีด พวกมึงเอาเงินไปไหน พระเฒ่าถามขึ้นมาเป็นครั้งแรก เมียหลวงกัดริมฝีปากแน่น เมียน้อยสั่นไปทั้งตัว แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไรออกมา เสียงเอกอะก็ดังขึ้นจากหน้าวัด ชายสองคนเดินเข้ามา ในมือของพวกมันถือกระดาษสัญญากู้เงิน เงินทั้งหมดของไอ้เสือเมืองอยู่ที่พวกกู เสียงฮือฮาดังสนั่น เมียเก็บกอดะอกยิ้มบางๆ เงินของมันถูกเอาไปใช้จ่ายล่วงหน้าหมดแล้ว เมียหลวงกับเมียน้อยตัวสั่น พวกนางกำลังจะล้มละลาย แต่ยังไม่ทันที่พวกมันจะคิดหาทางเอาตัวรอด ชายที่ถือสัญญาก็เอ่ยขึ้น แล้วใครเป็นคนเซ็นค้ำประกันให้เงินกู้พวกนี้ ทั้งศาลาเงียบกริบ ชาวบ้านจ้องไปที่สมุดบัญชี ตรงหน้าลายเซ็นที่ใช้ค้ำประกันหนี้สินทั้งหมด มันไม่ใช่ชื่อไอ้เสือเมือง แต่เป็นชื่อของเมียคนหนึ่งในงานศพนี้ เมียเก็บก้มลงมองนาฬิกา เหลือเวลาอีกเพียงสองวัน และตอนนี้เกมกำลังจะจบแล้ว ศาลาวัดเงียบสนิท ทุกสายตาจับจ้องไปที่สมุดบัญชีที่ถูกเปิดค้างอยู่ เมียหลวงตัวแข็งทื่อ เมียน้อยหน้าถอดสี ใครเป็นคนเซ็น เสียงพระเฒ่าถามขึ้น ไม่มีใครตอบ เมียเก็บใช้ปลายนิ้วแตะกระดาษเบาๆ พลิกไปที่หน้าสุดท้าย ชี้ไปที่ลายเซ็น ชื่อของเมียหลวง เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที อีเมียหลวงเป็นคนค้ำประกันหนี้ทั้งหมด มันเอาชื่อไปรับรองเงินกู้ให้ไอ้เสือเมือง นั่นแปลว่าหนี้ทั้งหมดเป็นของมัน เมียหลวงหน้าซีดเผือด เธอหันขวับไปหาเมียน้อย มึงเป็นคนบอกให้กูเซ็น เมียน้อยถอยหลังไปสองก้าวส่ายหัวรัวๆ กูไม่เกี่ยว กูแค่ให้คำแนะนำ เมียเก็บยิ้มบางๆ เธอรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ เมียหลวงล้มทั้งยืน เงินทั้งหมดที่เผาไปในงานศพ เงินทั้งหมดที่ใช้โอ้อวดชาวบ้าน ตอนนี้มันกลายเป็นหนี้สินทั้งหมดที่เธอต้องรับผิดชอบ กูไม่ยอมเมียหลวงตะโกนสุดเสียง เธอลุกขึ้นพรวดพุ่งเข้าหาเมียเก็บ ทั้งหมดนี่มึงวางแผนไว้ใช่ไหม เมียเก็บไม่ตอบ เธอแค่ก้าวถอยหลังเพียงก้าวเดียว แต่ก่อนที่เมียหลวงจะทันทำอะไร เสียงฆ้องก็ดังขึ้นสามครั้ง ปัง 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 พระเฒ่ายกมือขึ้นห้ามทุกคน ถึงเวลาต้องตัดสินแล้ว ทุกคนเงียบกริบ พระเฒ่าหยิบพินัยกรรมขึ้นมาอ่านอีกครั้ง เมียคนไหนใช้เงินมากกว่าที่ไอ้เสือเมืองหาได้จะไม่ได้อะไรเลย เมียเก็บพยักหน้าเธอรู้ข้อนี้ดี แต่ยังมีอีกหนึ่งบรรทัดที่สำคัญที่สุด พระเฒ่าพลิกกระดาษไปที่หน้าสุดท้าย อ่านข้อความสุดท้ายออกเสียงดังๆ และเมียคนไหนที่เหลืออยู่เป็นคนสุดท้าย ได้ทุกอย่าง เมียหลวงกับเมียน้อยเบิกตากว้าง ชาวบ้านกลืนน้ำลายพร้อมกัน เพราะณเวลานี้ เมียหลวงติดหนี้ท่วมหัวกำลังจะถูกเจ้าหนี้ลากตัวไป เมียน้อยหนีไม่พ้นเพราะเกี่ยวข้องกับการใช้เงินทั้งหมด แต่เมียเก็บ เธอไม่ได้ใช้เงินแม้แต่บาทเดียว พระเฒ่าปิดพินัยกรรมลง แล้วประกาศก้องต่อหน้าทุกคน สมบัติทั้งหมดของไอ้เสือเมือง เป็นของเมียเก็บ เสียงฮือฮาดังก้องไปทั้งวัด เมียเก็บยืนอยู่ตรงนั้นสงบและมั่นคง เธอไม่ได้เผาเงินไม่ได้เผาทองไม่ได้เผาของกิน เธอเผาแค่หนี้ และนั่นทำให้เธอเป็นผู้ชนะ แต่นี่มันอาจไม่ใช่ตอนจบจริงๆ เพราะในตอนที่พระเฒ่าประกาศคำสุดท้าย เมียเก็บก้มลงมองนาฬิกาของเธออีกครั้ง และพบว่า เวลาของเธอก็เหลือน้อยลงทุกทีเหมือนกัน เมียเก็บยืนอยู่กลางลานวัด ชาวบ้านยังคงถือหา บางคนดีใจที่เห็นเมียหลวงกับเมียน้อยพังพินาศ บางคนเริ่มสงสัย เมียเก็บชนะแล แต่มันจะเอาเงินไปทำอะไร เมียหลวงถูกเจ้าหนี้ลากตัวออกจากศาลา เมียน้อยพยายามดิ้นรนแต่ก็ไร้ประโยชน์ ทั้งคู่พยายามกู้ศักดิ์ศรีกลับมาแต่ไม่มีใครฟังอีกแล้ว พระเฒ่ายื่นห่อผ้าพินัยกรรมให้เมียเก็บ ของทุกอย่างเป็นของเจ้าแล้ว แต่เมียเก็บกลับไม่ยื่นมือไปรับ เธอเงยหน้ามองพระเฒ่าแล้วพูดเสียงเรียบ ข้าขอปฏิเสธสมบัติทั้งหมด ทั้งศาลาช็อกกันทั้งหมู่บ้าน ว่าไงนะ มึงไม่เอาเหรอ เมียเก็บยิ้มบางๆ เธอหยิบสมุดบัญชีขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้าสุดท้าย เธอชี้ไปที่รายการถอนเงินก้อนใหญ่ที่หายไปก่อนที่ไอ้เสือเมืองจะตาย ทุกคนคิดว่าเงินหายไปเพราะเมียหลวงกับเมียน้อย แต่จริงๆแหละ ไอ้เสือเมืองมันให้ข้าถอนออกมาเอง ชาวบ้านตะลึง พระเฒ่าขมวดคิ้ว แล้วเงินมันอยู่ไหน เมียเก็บยกยิ้มก่อนหันไปมองด้านหลัง ตรงประตูวัดมีรถเกวียนหลายสิบคันค่อยๆเคลื่อนเข้ามา มันเต็มไปด้วยข้าวสารถุงเงินและเอกสารโฉนดที่ดินหลายสิบใบ เธอหันไปหาชาวบ้านแล้วพูดเสียงดัง เงินทั้งหมดนี้ไอ้เสือเมืองสั่งให้ข้าถอนมาเพื่อใช้คืนให้คนที่มันเคยโกง ชาวบ้านอ้าปากค้าง ที่นาของพวกเองที่ถูกโกงไป ข้าซื้อคืนมาให้หมดแล้ว เสียงฮือฮากลับกลายเป็นเสียงร้องไห้ดีใจ บางคนทรุดลงกับพื้นบางคนวิ่งเข้าไปกอดเอกสารของตัวเองแน่น พระเฒ่าพยักหน้าช้าๆ เจ้ารู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกแต่เลือกที่จะรอจนจบเกม เพราะอะไร เมียเก็บยิ้มจางๆ เธอไม่ตอบ แต่แค่ยกนาฬิกาขึ้นดู มันเป็นนาฬิกาเรือนเก่าของไอ้เสือเมือง มันหยุดเดินไปตั้งแต่วันที่มันตายแล้ว เธอรู้ตั้งแต่แรกว่าเกมนี้ต้องจบยังไง แต่เธอปล่อยให้ทุกคนได้เปิดเผยตัวตนของตัวเองจนหมด เพราะแท้จริงแล้วเธอไม่ได้อยากได้สมบัติ เธอแค่ต้องการ ความยุติธรรม เธอวางพินัยกรรมคืนให้พระเฒ่า แล้วเดินออกจากวัดไปโดยไม่เหลียวหลัง เธอทิ้งสมบัติทิ้งชื่อเสียงและทิ้งทุกอย่างที่ไอ้เสือเมืองเคยให้ แต่เธอรู้ว่าเธอได้สิ่งที่มีค่ามากกว่า อิสรภาพ และตั้งแต่วินาทีนั้น เธอไม่ใช่เมียเก็บอีกต่อไป เธอเป็นผู้หญิงที่ก้าวออกไปจากอดีตของตัวเองได้อย่างแท้จริง จบ